สวัสดีครับ วันนี้อยู่กับผมนะครับ ช่างต่ายนะครับ จากร้าน Smile IT Service ครับ วันนี้มีโน้ตบุ๊ก Dell นะครับ ตัวนี้ ก็ มาในอาการ ตัวบานพับนะครับ ตรงนี้นะครับ พอเปิดจอเนี่ย เปิดจอขึ้นมาแล้วมันแตกนะครับ ตัวบานพับแตก ทีนี้มันก็เลยดันไปที่ตัวหน้าจอนะครับทำให้หน้าจอแตกด้วย ก็อันนี้จะเป็นอาการยอดนิยมนะครับ เป็นอาการตัว body แตกนะครับ มันส่งผลให้ทำให้หน้าจอแตกด้วยสำหรับเครื่องนี้นะครับ ก็ผมก็ทำการซ่อมตัว body ใหม่นะครับ ให้กลับมาสามารถ <coughs> เปิดปิดได้นะครับ อย่างนี้ แล้วก็เปลี่ยนจอใหม่ด้วย อันนี้เสร็จเป็นที่เรียบร้อยครับผม ถ้าลูกค้าท่านใดนะครับ มีปัญหาแบบเดียวกันนี้ก็สามารถติดต่อสอบถามกันเข้ามาได้เลยนะครับผมมีบริการรับซ่อมครับ วันนี้ช่างต่ายครับ ขอตัวลาไปก่อนครับ แล้วไว้พบกันใหม่คราวหน้าครับ สวัสดีครับ